หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ผิวคล้ำนะครับ สายตาไม่ดีมองไม่เห็นภาพมัวนะครับ หรือว่าระบบขับถ่ายไม่ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปซื้อสินค้าพวกนี้ได้ที่ไหนนะครับ ฟังทางนี้นะครับ สวัสดีครับ ผม Mr.PK นะครับ ตำแหน่ง BO จากบริษัท WH Group นะครับ บริษัทเรานะครับ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับทำเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ความสวยความงาม cosmetic แล้วก็สุขภาพโดยตรงนะครับ มากกว่า 70 แบรนด์นะครับ วันนี้นะครับหากว่าท่านมีปัญหาดังกล่าวอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวคล้ำนะครับ สายตามองไม่เห็นมองไม่ชัด เป็นต้อกระจก เป็นต้อลมนะครับ หรือระบบขับถ่ายไม่ดีนะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปน้องใหม่มานำเสมอนะครับครับแอปนี้นะครับเป็นแอปที่เอาไว้ดูแลสุขภาพโดยตรงนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งนะครับ เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองได้เลยนะและนอกจากนั้นนะครับภายในแอปนะครับเรายังมีสินค้านะครับที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะครับ cosmetic เรื่องสุขภาพแล้วก็อาหารเสริมนะครับ อีกเยอะแยะมากมายมากกว่า 70 แบรนด์นะครับ ให้ท่านได้เลือกช้อปปิ้งแบบสบายใจเลยนะครับ ในการเลือกสินค้าก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับ สมัครแอปนะครับเข้ามาปั๊บนะครับ คุณก็สามารถช้อปปิ้งสินค้าโดยการใช้นิ้วจิ้มนะครับ แล้วก็สินค้าก็ส่งถึงบ้านคุณนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนขายนะครับ แอปของเรานะครับก็สามารถที่จะนำสินค้าออกไปขายนะครับ ได้มากกว่า 70 แบรนด์นะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการขายสินค้านะครับ 30-70%เลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้นะครับบริษัทเราคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ โดยการแจกแคมเปญนะครับ สินค้าทดลองฟรีนะครับ หรือว่าสินค้านำออกไปใช้ฟรีนะครับ มูลค่า 1,200 บาทนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังจะได้รับคูปองนะครับ ส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้าเพิ่มอีก 300 บาทฟรีทันทีนะนี่ก็คือแอปช้อปปิ้งน้องใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่สามารถช้อปปิ้งแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนไทยได้ด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือสิทธิพิเศษที่ท่านจะได้รับนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ เพียงแค่คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ดรอปริช นะครับ แล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับ จากนั้นนะครับท่านก็สามารถที่จะนำสินค้าออกไปใช้ฟรีได้นะครับ ในราคา 1,200 บาท พร้อมกับรับคูปองฟรีอีก 300 บาทนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งกันนะครับ